กรณ์นะครับที่จะบอกได้ว่าโคตรมีประโยชน์นะถ้าเรากดมาเนี่ยมันจะสามารถหักลงมาอย่างนี้ได้แล้วก็ลองวางดูว่าได้ไหมอุ้ยแต่ไม่ได้แฮะ
ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูออมด้วยนะครับ ตอนนี้ครูออมมีปุ่ม Super Thanks ด้วยนะครับ สามารถใช้ Super Thanks เนี่ยคนละนิดคนละหน่อยก็ได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูออมนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอให้ชมคลิปอย่างสนุกสนานนะครับ เราได้สาระนะครับผม
สวัสดีครับครูออม LM Studio นะครับวันนี้เราจะมีรีวิวอุปกรณ์นะครับที่จะบอกได้ว่าโคตรมีประโยชน์นะแบบต่อสุขภาพนักวาดอย่างรุนแรงนะนั่นก็คือสิ่งนี้นั่นเองนะครับมันดูรูปก็น่าจะดูออกเนาะมันคืออะไรนะมันคืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับวางแขนนะในการช่วยวาดรูปนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงกันนะครับโอเคเรามา unbox กันดีกว่านะ มาแล้วนะครับโอ้ อย่างหนักเป็นเอาไว้วางศอกครับข้อศอกอันนี้เอาไว้แบบเกี่ยวกับโต๊ะความพิเศษอยู่ที่ตรงนี้ครับตรงนี้ขึ้นลงเนี่ยทำให้มันสามารถชี้ขึ้นลงได้นะครับขึ้นได้แล้วลงได้ลงได้สูงสุดประมาณนี้ น่าสนใจอยู่นะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันใช้งานยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นจะบอกก่อนว่าราคาเท่าไหร่นะครับตอนนี้ครูออมซื้อมา499นะครับน่าจะมีถูกกว่านี้แหละนะตอนที่เลือกอ่ะร้านนี้ถูกสุดละอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อดีกว่านะครับ ตรงนี้เป็น workspace ครูออมเองนะอันนี้จะเป็นตัวรองข้อศอกอันเก่านะครับอันเก่าใช้มานานมากนะเราก็จะมาเอาตัวเก่าออกนะแล้วก็ใช้ตัวใหม่ตัวนี้นะแทนที่ลงไปนะครับอ่ะเอาอันนี้ออกก่อนนะครับ นี่อันนี้อันเก่านะครับอันนี้ก็ราคาเท่ากันนะซื้อมาน่าจะประมาณ 300-400 นี่แหละนะครับโจทย์ของเราคือทำยังไงก็ได้ให้วางมืออย่างนี้ได้นะครับก็เวลาวาดรูปครัวก็จะวาดอย่างนี้ใช่ไหมทีเนี้ยถ้าเกิดเราวาดอย่างนี้ มันก็จะไม่มีศอกที่วางศอกตรงนี้นะครับเราก็จะทำไงก็ได้ให้มันติดมากที่สุดทีเนี้ยมันมีความอัตคัดเยอะมากก็คือใกล้สุดจะต้องประมาณนี้นะประมาณช่วงนี้นะ มีจุดเดียวที่วางได้จริงๆก็คือตรงนี้เท่านั้นนะไอ้ตรงนี้คืออะไรนี่คือฐานติดเกะตัวเดียวแบบเดียวกันเลยแบบตัวห้อยเหมือนกันนะเราจะสวมลงไปทับอีกรอบหนึ่งนะครับก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่หรอกเนี่ยมันจะเป็นการซ้อนซ้อนกันเห็นไหมก่อนหน้านี้ลองหาแล้วนะว่าจุดไหนจะจุดไหนดีตรงนี้มีตรงนี้เท่านั้นนะครับถ้าเกิดไขไม่แน่นนะครับมันจะหลุดมากระแทกส้งติงตัวเองได้นะอ่ะ ถือว่าได้อยู่ตำแหน่งก็จะประมาณนี้นะครับมันจะมี mechanic ตรงนี้นะครับที่พิเศษก็คือมันสามารถที่จะกดลงมาได้โดยการใช้เนี่ย ตรงนี้ ถ้าเรากดมาเนี่ยมันจะสามารถหักลงมาอย่างนี้ได้แล้วก็ลองวางดูว่าได้ไหมอุ้ยแต่ไม่ได้ฮะ โอเคเนี่ยเราก็สามารถติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคราวนี้ลองหลายรอบแล้วนะมันก็ได้ใช้งานได้แล้ววิธีใช้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็เอาศอกลองไปเลย ลองไปแล้วก็เนี่ยวาดรูปจะเห็นไหมการวาดรูปมันจะเป็นยังไงสรีระในการวาดมันจะดีขึ้นมากเลยครับคือตอนนี้เราไม่มีอะไรรองเนี่ยเวลาวาดมันก็ต้องทำอย่างนี้ใช่ไหม วาดเนี่ยพอมันไม่มีอะไรรองเนี่ยมันจะทำให้ตรงนี้เมื่อยมันไม่มีอะไรมาวางเนี่ยนึกออกใช่ไหมไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยนะครับเนี่ยช่วยให้เราสามารถที่จะทำงานได้นานขึ้น ไม่เหนื่อยเรียกว่าไม่เหนื่อยการทำงานนะครับสามารถที่จะทำงานได้นานขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับแล้วตัวนี้ก็ปรับขึ้นได้ด้วย ปรับขึ้นก็ดึงขึ้นทื่อๆเลยนะจะเอาลงก็กดลงมากดตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยกดลงมาปุ๊บ ลงก็ขึ้นได้เนี่ย1 2 3 4 5 5 ระดับแล้วแต่จุดที่คุณ set up ตัวนี้ไว้ครับว่าคุณจะไอ้นี่ยังไงนะขึ้นอยู่กับตัว Cintiq ของคุณด้วยว่ามันวางสูงแค่ไหนวางเตี้ยแค่ไหนนะครับอันนี้คือวางค่อนข้างเตี้ยนะครับก็เลยไม่จำเป็นต้องเพิ่มขึ้นมาแล้วอีกอย่างหนึ่งคือข้อศอกตัวโคออมค่อนข้างใหญ่นะข้อศอกใหญ่เนี่ยอันนี้คือกำลังโอเคเลยเราก็สามารถที่จะทำงานได้นะได้ถึงริมนี้เลยเห็นไหมครับเราจะให้ดูใกล้ๆดีกว่าโอเคอันนี้เป็นมุมของคนมองนะวางตรงนี้ไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะวาดรูปได้เลยนะครับนี่นะจะได้แบบช่วยทำให้แบบวาดดูอย่างสบายแขนแล้วก็รู้สึกว่าวาดได้นานขึ้นนะครับมีผลมากๆนะที่วาดได้นานขึ้นนะครับจะวาดรูปรูปหนึ่งนะครับ โอเคประมาณนี้ ว่าให้ดูเฉยๆว่าเวลาที่เราจะวาดรูปอะครับมันก็จะมีลักษณะของการวางแขนแบบนี้แล้วสังเกตอย่างหนึ่งคือผมมาขยับแค่ข้อมืออย่างเดียวเลยเห็นไหมตัวครูออมขยับแค่ข้อมืออย่างเดียวเราแทบจะไม่อย่างนี้เลยน้อยมากเลยครับเพราะว่าอย่างหนึ่งคือผมใช้มือซ้ายเนี่ยช่วยให้ตรงนี้มันเข้ามาหามือเราเองเนี่ยนั่นจะเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งทำให้เราวาดงานได้นานมากนะได้นานแบบโคตรนานอ่ะไม่น่าเชื่อเลยนะว่าไออุปกรณ์อะไรประมาณนี้มันจะช่วยได้ขนาดนี้ป้ายยาครับอันนี้พูดจริงนะใช้มาหลายปีแล้วครับใช้มานานมากนะแล้วก็ใช้ได้จริงนะแล้วก็พอไม่ใช้เมื่อไหร่นะรู้เลยว่าต้องรีบหามาใช้นะครับ แบบด่วนๆเลย โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าแล้วว่าเจ้าเนี่ยนะครับดียังไงเหมาะกับใครนะความเหมาะสมก่อนนะครับข้อดีและความเหมาะสมนะอย่างแรกคือเหมาะสำหรับคนที่มีแบบเขาเรียกว่าอะไรโต๊ะเล็กๆนะโต๊ะทำงานเล็กๆคือมันจะต้องแบบมันต้องหาอะไรมาช่วยนะแบบไม่มีเก้าอี้พวกเก้าอี้ที่มันมีอย่างเงี้ยไอตัวคณะพิงอย่างเงี้ยอันนี้จะตอบโจทย์มากนี่ขนาดมียังต้องใช้เลยนะครับตอบโจทย์สำหรับเวลาที่จะหาแบบอะไรที่มาล็อกข้อศอกนะข้อ2คือมันลดอาการเมื่อยล้านะทำให้ทำงานได้โค ตรนานนานมากๆเร็วด้วยนะมันอาจจะไม่ใช่แค่นานคือเร็วเรารู้สึกหงุดหงิดน้อยลงนะเพราะว่าการทำงานมัน flow ขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสามารถขยับไปมาได้นะครับข้อ3นะครับการที่มันสามารถที่จะเนี่ยด้วยไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับลักษณะของเก้าอี้หลายๆหลายแบบที่มันขึ้นขึ้นลงลงได้เพราะบางทีนะถ้ามันจะเห็นจะมีหลายแบบนะที่มันลงมาแค่นี้บางทีมันวาดไม่ถึงก็มีก็คือพูดง่ายๆคือมันสามารถใช้กับพื้นที่ได้หลายแบบแล้วก็หลายระดับด้วยอีกข้อดีหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของการ set up เนี่ยมันสามารถย้ายไปย้ายมาได้นะครับถนัดแขนซ้ายแขนขวามือซ้ายมือขวานะครับสามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยคือจะย้ายไปตรงไหนก็ได้เพราะว่าเนื่องจากมันสามารถดึงออกมาได้เอาจุดสังเกตบ้างจุดสังเกตอันนึงก็คือนะครับที่รู้สึกได้คือถ้าเกิดเราไม่สามารถเท้าน้ำหนักลงไปตรงนี้ได้แบบเต็มที่นะครับถ้าเกิดเป็นคนที่น้ำหนักเยอะตัวเยอะหน่อยอย่างครูออมเนี่ยนะครับมันจะรู้สึกว่า เขาเรียกว่ามันจะรู้สึกดึงตัวโต๊ะลงมานะโต๊ะต้องแข็งแรงพอด้วยนะถ้าเกิดโต๊ะไม่แข็งแรงระวัง งัดปุ๊บนะครับแล้วหักเลยนะโต๊ะหักเป็นไปได้นะข้อ2เลยไม่เหมาะสำหรับเด็กเด็กแบบเด็กเด็กน้อยเลยเด็กน้อยเนี่ยจะมีนิสัยหนึ่งนะครับมีชอบแบบชอบโหนชอบอะไรเงี้ยระวังนะไอ้ตัวเนี้ยอันตรายเลยถ้าเกิดมันหักขึ้นมาหรือมันหลุดขึ้นมานะ มันค่อนข้างอันตรายเลยอาจจะทับหัวทับอะไรก็ได้นะสอนนักเรียนเงี้ยบางทีเด็กๆมาชอบมาเล่นนะครับดึงมาบางทีมันอาจจะทำให้ข้อของเสียหายได้จริงโดยรวมๆก็ไม่ค่อยมีอะไรนะน่าจะมีแต่ข้อดีนะมีข้อเสียมีน้อยมากเลยนะครับเกะกะไหมก็ไม่ค่อยเกะกะเก็บได้เนี่ยมันเก็บที่เห็นไหมมันเก็บได้เนี่ยมันม้วนเก็บได้แต่แล้วก็ส่วนปัญหาหนึ่งที่เจอบ่อยนะเจอตอนที่มีไอเนี่ยก็คือไอตัวเนี้ยมันชอบหักนะครับตรงเนี้ยเพราะมันหักนี่ก็หาอะไรเปลี่ยนไม่ได้นะก็ถนอมตัวนี้หน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าตัวนี้เสียไปแทบจะเปลี่ยนทั้งก้อนเลยนะโอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะก็อยากจะให้ตัวนี้นะครับตัวตั้งข้อศอกนี่นะครับเป็นอะไรที่ช่วย save ข้อทั้งข้อมือทั้งไหล่ทั้งข้อศอกหรือ save ข้อศอกหลักของนักวาดแล้วทำให้นักวาดเนี่ยแต่ละคนสามารถวาดได้นานนานขึ้นเป็น10 10เท่าเลยถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ